จากพระราชปณิธาน ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนาจากป้องกันขอบขันธสีมาจากรักษาประชาชนและมนตรี หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีพระราชศรัทธาปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนจนสำเร็จเรียบร้อยสมดังพระราชปณิธานแล้วนั้น ได้มีพระราชศรัทธาให้เชิญพระพุทธรูปสำคัญที่เคยเป็นที่เคารพสักการะของสมเด็จพระบุรพกษัตริยาธิราชเจ้าและประชาชนมาแต่ครั้งกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ที่ชำรุดถูกทอดทิ้งในป่ารกร้างมาบูรณะให้งดงามบริบูรณ์และโปรดให้ประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ พระวิหารทิศ ศาลาการประเรียนพระวิหารคดและพระระเบียง โดยเฉพาะพระศรีสรรเพชญดาญาณ พระพุทธปฏิมากรสำคัญของกรุงศรีอยุธยา ที่ประดิษฐานณพระวิหารพระศรีสรรเพชญพระอารามในพระราชวังหลวง เป็นที่เคารพสักการะของพระมหากษัตริย์มาแต่ก่อน และเป็นพระพุทธปฏิมากรล้ำค่าอย่างประมาณมิได้ เมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนั้น พระศรีสรรเพชญดาญาณถูกพม่าเผาลอกเอาทองคำหุ้มองค์พระพุทธปฏิมากรทำให้เสียหายหนัก และทรงมีพระราชศรัทธาจะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ แต่ได้รับการถวายพระพรว่าชำรุดเกินกว่าจะปฏิสังขรณ์ได้ดังเดิม จึงทรงโปรดให้เชิญไว้ในพระมหาเจดีย์พร้อมด้วยพระบรมธาตุและพระเขี้ยวแก้วสามองค์ และพระราชทานนามพระเจดีย์ตามนามพระพุทธปฏิมากรว่า มหาเจดีย์ศรีสรรเพชญดาญาณ ในการบูรณะพระมหาเจดีย์องค์นี้ เมื่อพุทธศักราช 2531 ได้พบปูชนียวัตถุที่ทรงโปรดให้บรรจุไว้แต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง เช่น ลานทองจารึกพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ลานเงินจารึกปัจจยาการ หีบพระธรรมทาทองลงยา พานเงินชุบทอง พระกรัดทองคำ โกศเงินลงยา เบญจาจำลอง พระสังกัจจาย และพระพุทธรูปบุเงินอีกส่วนหนึ่ง พระมหาเจดีย์ศรีสรรเพชญดาญาณองค์นี้ ประดับกระเบื้องเคลือบสีเขียว เป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่ง และยังมีพระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกรกนิทาน ประดับกระเบื้องเคลือบสีขาว เป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่สอง พระมหาเจดีย์มุนีปัตตบริขาร ประดับกระเบื้องเคลือบสีเหลือง เป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่3 องค์สุดท้าย ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีขาบหรือสีน้ำเงินเข้ม มีนามว่า พระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย นับเป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่4 ซึ่งพระองค์ได้ทรงมีพระราชดำรัสไว้ก่อนเสด็จสวรรคตว่า ต่อไปในรัชกาลหลัง อย่าให้เอาเป็นแบบอย่างที่จำเป็นจะต้องสร้างพระเจดีย์ประจำรัชกาลในวัดพระเชตุพนต่อไปเลย เพราะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสี่รัชกาลแต่แรกนั้นได้เคยทรงเห็นกันทั้งสี่พระองค์ จึงควรมีพระเจดีย์อยู่ด้วยกันต่อไป ดังนั้นการสร้างพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลจึงได้ยุติลงแต่นั้นมา นอกจากพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลสี่พระองค์แล้ว พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ได้ทรงทำนุบำรุงวัดพระเชตุพนให้สวยงามบริบูรณ์ สมดังเป็นพระอารามประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช